สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Socialcam วันนี้เราก็อยู่กับ เฮ้ย ทำอะไรอ่ะ อยากได้เหรอ
บ้า เชี่ยอยากได้เชี่ยอะไรล่ะดูเฉย
อันนี้ครับ
เนี่ยถ้าได้
เรา เนี่ยมันอยากได้แล้วเนี่ย มันอยากได้หุ่น
นี่ผมเชี่ย
มันโรคจิตครับ วันนี้เราก็จะไปทำบัตร
เอ็มการ์ด
อะไรนะเออบัตร เอ็ม การ์ด จะได้ดูหนังแบบเสียตังค์น้อย ประมาณว่าเนี่ยคนงก
เออกูงก กูงกอยู่คนเดียวล่ะ
เออ
มึงไม่งกเลย
ตอนนี้เราก็อยู่ที่เดอะมอลล์ กำลังจะไปดูหนัง
ไม่มีตังค์นะครับมาเดอะมอลล์เนี่ยไม่มีตังค์เลยนะ
อ่า ไม่มาเดอะมอลล์นี่ไม่มีตังค์อ่ะ
มาเดินมาเดินตากแอร์อะไรจะไปโลตัสอะครับ
แล้วเราก็ เออเดี๋ยวเราจะไปโลตัสไปดูหนัง พอดีแฟนเขาไม่มาครับเขาจะแอบไปดูหนัง เออเดี๋ยวจะลงให้แฟนเขาดูครับกลับไปแม่งโดนฆ่า
เออ เออ โคตรดีอะ พูดดีมาก
เฮ้ย ใคร
เหมือนแฝดเลย
เหมือนเที่ยวตรงไหนเนี่ย หล่อกว่า
เชี่ย
มันใช่อ่ะ ไปแล้วครับเดี๋ยวทำบัตรเอ็มการ์ดแล้วบ๊ายบาย